คนฟังเอ๋ย องค์พุทโธได้ตรัสไว้พระยิ่งใหญ่ในโลกา คือบิดรมารดาพระผู้เนาในบ้าน เปรียบปานพรหมสี่หน้าหาแนวมาเทียบใส่บ่มีแล้ว พระผู้มีแต่ให้ลูกจำได้แม่นบ่ลืม มองเห็นภาพยังปลาบปลื้มบ่ลืมง่ายไหลหลง กราบขมาลงสามที ไหว้ก่อนนอนทุกคืนค่ำ ขอให้นำคำนี้ไปถึงหูพ่อและแม่ แม่นว่าไปอยู่ไสอยู่ใต้ฟ้าแลแลอยู่แจกำไฟใด หรือว่าทุกข์ยากให้ให้หำระกำอุก ตกระกำทน ทุกข์ลูกบ่มองเห็นได้ ค่ำแลงมา นั่งไปซาน้องคำให้น้ำตาไหล มาคึดฮอดพ่อแม่ดีหนอ เหลียวเบิ่งของเบิ่งแห เหลียวเบิ่งแพ แม่ตำไว้หัวใจเศร้าอยู่บ่เซา แต่ก่อนหนอ ค่ำแลงมา โฮมพาเข้าเว้านำกันมันสุขยิ่ง ลูกชายหญิงพ่อแม่ฮักท่อฟ้าเสมอด้ามเกิ่งกัน แม่ตำหูพ่อนั้นฝันบ่เคยหวั่นแนวใด ไปท่งนาหาปูหอย พ่อแม่คอยถนอมเลี้ยง เสียงไก่ขันตื่นแต่เช้า หาแนวทำทุกเช้าค่ำ จำอดีตพ่อแม่ได้อาลัยแท้อยู่บ่เซา พ่อแม่เลี้ยงลูกเต้างานหนักเบาบ่เคยจ่ม เฮ็ดหน้าซื่นอกตรม ขมอยู่ในใส่นอกไว้ ให้เฮาได้อุ่นใจ พี่น้องเอ๋ย คนฟังเอ๋ย พระคุณใดบ่เทียบได้ในขงเขตจักรวาล คือบิดามารดา คุณบิดามารดา มีค่าสูงเพียงฟ้า พ่อแม่ตายหายหน้าทุกเวลาอาลัยห่วง แม่นเฮือนซานกว้างต่อกว้าง บ่มีหม่องสินั่งนอน สาธุเด้อ สาธุเด้อ สาธุถ่อน ยามนอนนั้นคอยฝันเห็นหน้าพ่อแม่มาให้ลูกเบิ่ง คุยกับลูกอยู่เหิงเหิง คือแต่ตอนก่อนกี้มีสุขล้นมากขนา ยามวันพระลูกไปนั่งอยู่ข้างหน้า จุดเทียนธูปบูชา กราบขมาวันทานบธาตุอัฐิบรรจุไว้ คิดไปมาได้แต่ไห้ แสนเสียใจ เอ้ย บ่เคยได้แลลิงลำ อยู่ไปตามเวรกรรมบ่เฮ็ดนำพ่อแม่เว้าใจมันเศร้าบ่หังหาย บาดเพิ่นตายไปแล้วจั่งโอ้เอาคะนิงหา ยามเพิ่นมีชีวิตบ่คิดทวนหวนโน กตัญญูบูชาท่านทดแทนคุณเกื้อหนุนซอย ยามเพิ่นมรมิงม้อยจั่งหวนฮู้ค่าคุณ ลูกทำบุญส่งไปให้วันใดๆ ประเพณีในท้องถิ่น บุญข้าวประดับดิน บุญข้าวสากหมู่นี้บ่มีเว้นได้แต่งทาน มีงานบุญในหมู่บ้าน ลูกไปฮ่วมบ่เคยหยุด ปรารถนาสูงสุดอุทิศบุญไปถึงเจ้า เฮ็ดตามคองของคนเฒ่า เดินตามคองฮีตเก่า แม่นได้รับบ่ หมู่เจ้าลูกทานข้าวสิ่งของ อีกอันหนึ่ง มื้อนี้หนอ ได้ร่วมญาติพี่น้องจัดแต่งแปงบุญ ร่วมลงทุนจัดหาอุทิศผลไปถึงเจ้า ญาติกามาโฮมเต้า เอาเงินทองมาโมฮ่วม เสื่อสาดหมอน ผลหมากรากไม้ ของใช้กะมากมี ด้วยใจดีมีใจตั้งหวังให้ถึงคุณพ่อแม่ แม้นจากไปตั้งแต่หลายปีเดือนเกื้อนคอย ใจละหอยดอกห่วงนำ ในหัวใจคิดอำลำบ่เคยห่างสูญหาย หมายทำบุญอุทิศหา ส่งผลไปถึงท่าน มาสาเด้อ มาเอาบุญลูกแบ่งปันมาโฮมกันกองบักใหญ่ พ่อแม่เอ้ย มารับเอาให้ได้ถวายให้ท่านพระสงฆ์ แม่นไปเนาอยู่ส่งเขตดงป่าหิมพานต์ ดวงวิญญาณอยู่หนใดจงรีบไวหวนฮู้ สาธุเด้อ ให้มีอันได้รับรู้ ซอยดูแลให้แม่พ่อ ส่งข่าวสารไปติดต่อเชิญเพิ่นมารับต้อนกองบุญท่อนก่อนอื่นใด วิญญาณพ่อ วิญญาณแม่ แม่นอยู่ไกลหรือใกล้ให้มารับเอากองบุญ ลูกหลานเหลนได้ลงทุน อุทิศบุญไปหาเจ้า มารับเอาในคราวนี้จงสุขีทั้งสองท่าน แล้วไปเนาอยู่วิมาน เอาผลทานไปพร่ำพร้อม ยอมือน้อ ม แม่นทรงพร ยอมือน้อม แม่นทรงถึง พ่อแม่เอ๋ย โอ้ย ลันเด้อ